เสียงระนาดและซออู้ดังแว่วมากับสายลมในยามค่ำคืน ประกายโคมไฟส่องลอดม่านแพรสีแดงที่ไหวระริกตามแรงลม เผยให้เห็นร่างระหงของหญิงสาวในชุดไหมบางเบา นั่นก็คือลำเจียก ดอกไม้แห่งโรงคณิกา บุหงารำเพย นางนั้นยืนอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ ส่งสายตาหวานเชื่อม พร้อมกับโปรยรอยยิ้มให้ชายหนุ่มที่เดินผ่านไปมานั่นเอง คุณพี่เจ้าคะ เชิญเข้ามาก่อนเจ้าค่ะ เข้ามาดื่มสักจอกก่อนเถิดเจ้าค่ะ คืนนี้จันทร์งดงามยิ่งนัก นั่งดื่มไปชมจันทร์ไป ใจเจ้าคงสุขยิ่งนักนะเจ้าคะ ลำเจียกกล่าวด้วยน้ำเสียงออดอ้อน หัวเราะคิกคักอย่างมีชั้นเชิง ชายหนุ่มหลายคนเหลือบมองนางก่อนจะหัวเราะชอบใจ บางคนยอมให้สาวใช้พาเข้าไปด้านในโรงคณิกา แต่บางคนเพียงยิ้มแล้วก้าวผ่านไปทว่ายังไม่ทันที่ลำเจียกนั้นจะเอื้อนเอ่ยคำเชิญอีกครั้ง กลับมีเสียงทุ้มเสียงหนึ่งที่คุ้นหูนางยิ่งนัก ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีกครั้งก็ดังขึ้น ลำเจียก เสียงนั้นทำให้นางชะงักไปชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงด้วยความหวังและความเจ็บปวด นางนั้นจำเสียงนี้ได้ดี มันคือเสียงของก้าน สามีที่นางนั้นเคยรักสุดหัวใจ และเป็นคนเดียวกันที่นำตัวของนางมาขายให้โรงคณิกาแห่งนี้เมื่อหนึ่งปีก่อนนั่นเอง นางลำเจียกรีบหันไปมอง ดวงตากลมโตฉายแววความตื่นเต้นปนกับความหวาดหวั่น ภายในใจนั้นนึกหวังว่าวันนี้เขาจะมาไถ่ตัวนาง คืนหนึ่งปีที่ถูกทอดทิ้งให้กลับคืนมา หากแต่เพียงเสี้ยววินาทีที่สายตาของนางกวาดมองไปด้านหลังของสามีเก่า หัวใจของนางลำเจียกก็ร่วงหล่นดังใบไม้ร่วง หญิงสาวคนหนึ่งในชุดแพรพันที่งดงามเดินตามหลังของก้านมา มือบางของลำเจียกที่กำแน่นนั้นสั่นระริก ลมหายใจนั้นขาดห่วง นางไม่จำเป็นต้องเอ่ยถาม ก็รู้ดีว่าหญิงผู้นั้นเป็นใคร เงามืดที่กลืนกินหัวใจของลำเจียกในทันที ความหวังพังทลายลง ราวกับเศษแก้วแตกละเอียด นางได้แต่ยืนตัวแข็ง ดวงตาร้อนเผา ริมฝีปากเม้มแน่น แต่ไม่ทันได้เอื้อนเอ่ยคำใด การก็เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าที่ตึงเครียด ลำเจียก เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่ว น้ำเสียงแฝงไปด้วยแววลังเล พี่ พี่การ พี่มาทำไมจ๊ะ ลำเจียกกระซิบถาม ดวงตาสั่นระริกด้วยความเจ็บปวด นี่พี่ พี่จะมาไถ่ตัวฉันใช่ไหมจ๊ะพี่ การมองนางนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ยังมิใช่ดอก พี่มีเรื่องจะคุยกับเจ้า เรื่องอันใดหรือเจ้าคะ นางถามสามีกลับด้วยเสียงสั่น รู้สึกถึงลางร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา การเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะเอ่ยคำพูดที่แทงใจของลำเจียกจนแทบจะล้มทั้งยืน เจ้าจะต้องเลิกยุ่งกับพี่เสียทีเถิด อย่าให้เมียของพี่ต้องไม่สบายใจเลย ลำเจียกนิ่งงันไปชั่วขณะ ลมหายใจสะดุด หัวใจนั้นแตกสลายโดยสมบูรณ์ เสียงหัวเราะคิกคักของหญิงสาวที่เดินเคียงข้างก้าน ดังขึ้นในความเงียบ รอยยิ้มของนางกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและเหยียดหยันในตอนนี้ ขณะที่ลำเจียกยังคงนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้น หัวใจของนางเจ็บปวดแปลบอย่างไม่อาจบรรยายได้ คันหนึ่ง หญิงสาวผู้เป็นเมียใหม่ของก้านก้าวเข้ามาใกล้ลำเจียกอย่างไม่เร่งรีบ สายตาของนางในตอนนี้จ้องมองลำเจียกอย่างเหนือกว่า ก่อนที่จะแค่นหัวเราะเบาๆ ราวกับกำลังดูถูกเหยียดหยาม นี่แน่หรอ นางคณิกาผู้เลื่องลือว่างามที่สุดแห่งบุหงารำเพย ข้าก็ไม่เคยคิดว่าจะมีราศีสมกับคำร่ำลือสินะ ที่แท้ก็เป็นเพียงหญิงไร้ค่าที่ถูกผัวของข้าน่ะขายกินนั่นเอง คำพูดของคนึงดังชัดเจน ราวกับมีดที่กรีดลงกลางอกของลำเจียก ลำเจียกได้แต่กัดฟันแน่น ดวงตาร้อนเผานางไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องมาถูกเหยียดหยามต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ มือบางกำแน่นด้วยความโกรธ ก่อนที่นางนั้นจะลุกขึ้นยืน ดวงตาแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยแรงอาฆาตในตอนนี้ นี่เจ้าหุบปากไปเสีย ลำเจียกตวาดลั่น ก่อนจะก้าวพรวดเข้าไป หมายจะตบคนึงให้สาสมกับคำพูดหยามเกียรติของนาง แต่ก่อนที่ฝ่ามือของลำเจียกจะถึงใบหน้าของคนึง การก็เข้ามาขวางเอาไว้ มือใหญ่ของเขานั้นผลักลำเจียกอย่างแรง จนร่างของนางเซล้มลงไปกองกับพื้น เจ้าหยุดนะ อย่ามายุ่งกับเมียของพี่ การตวาดเสียงดัง ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ร่างบางของลำเจียกในตอนนี้กระแทกกับพื้นอย่างแรง ความเจ็บจากแรงผลักไม่เท่ากับความเจ็บปวดในใจของนางเลย แม้แต่น้อย นางเงยหน้าขึ้นมามองชายที่นางนั้นรักสุดหัวใจ อย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา พี่ พี่การ พี่การจ๊ะ นี่พี่ พี่ผลักฉันเหรอจ๊ะพี่ นางพึมพำด้วยเสียงสั่น แต่การในตอนนี้กลับไม่สนใจนางเลยแม้แต่น้อย เขาหันกลับไปหาคนึง ประคองเมียใหม่ของเขา ราวกับนางนั้นเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต ก่อนจะเอ่ยปลอบโยนด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน คนึง อย่าไปใส่ใจนางนักเลย พี่บอกเลิกนางไปเสียแล้ว ไปกันเถิด คำพูดนั้นแทงเข้าไปกลางใจของลำเจียก เหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจ นางพยายามที่จะลุกขึ้นยืน แต่มือไม้นั้นอ่อนแรง จนทำได้เพียงแค่คุกเข่าอยู่ตรงนั้น เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบตัว ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมา ต่างพากันมองดูเหตุการณ์ตรงหน้า ด้วยแววตาที่สะใจ แม่ก็สมควรมันแล้วละนางลำเจียกน่ะมันคุยนักคุยนะว่าผัวมันจะมาไถ่ตัว นี่เหรอสิ่งที่มันรอคอย เออเออข่าวว่าผัวมันก็คงไม่แม้แต่จะชายตามองแลแล้วละ ดูสิยังอุตส่าห์พาเมียใหม่มาเย้ยถึงที่อีก เสียงหัวเราะเยาะและคำพูดเสียดสีเหล่านั้นดังขึ้นรอบตัว เสียดแทงเข้าไปในใจของลำเจียกจนร่างกายถึงกับสั่นสะท้าน น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ไหลรินอาบแก้ม นางได้แต่กำมือแน่น ฝังเล็บลงบนฝ่ามือของตนเองจนรู้สึกเจ็บ นางนั้นรอเขามานานแสนนาน แต่นางกลับได้เพียงแค่ความอับอายเป็นของตอบแทน ลำเจียกได้แต่หลับตาลง สูดลมหายใจลึก แม้ว่าความรู้สึกในอกราวกับถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ แต่นางจะไม่ยอมให้ใครนั้นเห็นว่านางอ่อนแอ นางจะลุกขึ้นอีกครั้ง และนางจะไม่มีวันลืมความเจ็บปวดในวันนี้ นี่คือวันที่สามแล้ว สามวันแห่งความเงียบงันและความสิ้นหวัง ตั้งแต่วันที่ก้านพาขนึงมาเยาะเย้ยนาง ลำเจียกก็ขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง นางไม่แม้แต่จะก้าวออกมาให้ใครเห็น ไม่แตะต้องอาหาร หรือแม้แต่น้ำเพียงหยดเดียว ภายในห้องที่มืดสลัว ร่างบางของลำเจียกได้แต่นอนขดตัวอยู่บนฟูกเก่าๆ นางนั้นได้แต่คิดพลางกับหลับตาลง แค่เพียงหลับตาก็เห็นภาพของก้านและคนึงยืนเคียงข้างกันในวันนั้น นางเม้มริมฝีปากแน่น ฝ่ามือบางกำเข้าหากันจนเล็บจิกลงบนผิวเนื้อ นี่ลำเจียก นางลำเจียก อยู่ที่นั่นหรือไม่ เสียงเรียกจากด้านนอกดังขึ้น นางขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อจำได้ว่าเป็นเสียงของแหวน เพื่อนสาวที่ทำงานอยู่โรงคณิกาเดียวกัน เสียงเคาะประตูดังขึ้นถี่ยิบ นี่ลำเจียก นางลำเจียก ออกมาเถิด เสี่ยหวังมาหาเอง ลำเจียกยังคงนอนนิ่ง นางไม่อยากพบใครทั้งนั้นในตอนนี้ นางไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัว แต่เสียงของแหวนนั้นยังดังอย่างไม่หยุด นี่นางลำเจียก เอ็งยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นี่ คำพูดนั้นทำให้ลำเจียกยิ้มเยาะให้กับตัวเอง นางคิดว่าถึงขั้นมีคนคิดว่านางตายไปแล้วอย่างนั้นหรือ นางได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะรวบรวมแรงทั้งหมด พยุงตัวเองลุกขึ้นจากฟูก เดินไปที่ประตูช้าๆ มือบางเอื้อมไปเปิดประตูออก เมื่อเปิดประตูก็เห็นเสี่ยหวัง ชายวัยกลางคนผู้ร่ำรวย แห่งย่านนี้ก็ก้าวเข้ามา ดวงตาของเขาฉายแววตกใจเมื่อเห็นสภาพของลำเจียก ลำเจียก เสี่ยหวังได้แต่พึมพำ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสงสาร ร่างบางของนางซูบผอมอย่างเห็นได้ชัดเจน แก้มที่เคยเปล่งปลั่ง บัดนี้กลับตอบลง ดวงตาที่เคยสวยงามกลับดูอิดโรย ร่างของนางสั่นเทาเพราะความอ่อนแรง เจ้าทำร้ายตัวเองถึงเพียงนี้เพื่อกระไรกัน เสี่ยหวังได้แต่เอ่ยถาม ลำเจียกหลับตาลง นางไม่ตอบอะไร เพียงแค่ยืนนิ่งๆ ราวกับร่างที่ไร้วิญญาณ เสี่ยหวังมองดูนางด้วยความเวทนา เขาเป็นพ่อม่ายที่มีลูกติดอยู่หนึ่งคน แม้จะเป็นคนเจ้าชู้ แต่นับตั้งแต่ที่ได้พบกับลำเจียก เขาก็เกิดความรู้สึกที่ชื่นชอบในตัวนางอยู่ไม่น้อย วันนี้เขามาที่นี่เพราะต้องการพบหน้านาง แต่กลับได้เห็นนางในสภาพเช่นนี้ ลำเจียก เจ้ามานั่งก่อนเถิด เสี่ยหวังกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขณะที่ก้าวเข้าไปพยุงตัวนางให้นั่งลง ข้ามาหาเจ้า ก็เพราะว่าเป็นห่วงเจ้า เจ้าไม่กินไม่ดื่มเช่นนี้ วันหนึ่งร่างกายเจ้าจะทนไม่ไหวแล้วนะ ข้าไม่เป็นอันใดหรอกเจ้าค่ะ ลำเจียกเอ่ยเบาๆ นางยังคงก้มหน้าลงไม่อยากสบตาใคร เสี่ยหวังได้แต่ถอนหายใจ เจ้ายังรอคอยเขาอีกอยู่เช่นนั้นหรือ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าไอ้การมันจะกลับมาไถ่ตัวเจ้า ลำเจียกสะดุ้งเล็กน้อย มือบางกำแน่น นางไม่ตอบอะไร แต่ภายในใจของนางนั้นก็ยังคงโหยหาคำตอบ เสี่ยหวังมองดูนางนิ่งๆ ก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆ ข้าจักมาหาเจ้าใหม่ เจ้าดูแลตัวเองด้วยล่ะ หลังจากที่พูดจบ เสี่ยหวังก็ลุกขึ้นเดินจากไป ทิ้งให้ลำเจียกนั่งอยู่ตามลำพัง ทว่าก่อนที่เขาจะพ้นประตูออกไป เขากลับหยุดยืนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่า เจ้ารู้ใช่ไหม ว่าข้าน่ะหมายปองเจ้า ข้าไม่ขอให้เจ้าตอบรับตอนนี้ แต่ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ หากวันใดเจ้าหันมามองข้าเสียที ข้าก็จักอยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดของเสี่ยหวังทำให้ลำเจียกนั้นเงยหน้าขึ้นมองแผ่นหลังของเขา นางได้แต่เม้มปากแน่น แต่ยังคงไม่กล่าวอะไร เมื่อประตูปิดลงอีกครั้ง ลำเจียกก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ นางเอนตัวพิงผนังข้างฝาห้อง หลับตาลงช้าๆ ไม่ว่าผู้ใดจักมาสนใจนาง แต่หัวใจของนางนั้นยังเป็นของก้าน นับจากนั้นเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วที่เสี่ยหวังคอยมาดูแลลำเจียกไม่เคยขาด เขานำอาหารดีๆมาให้ นำน้ำขิงอุ่นๆมาให้ดื่ม แม้แต่เสื้อผ้าผืนใหม่ แต่กลับไม่เคยแตะต้องตัวนางหรือล่วงเกินเลยแม้แต่น้อย เจ้าจักอยู่ในที่เช่นนี้ไปอีกนานเพียงใดกัน เสี่ยหวังเอ่ยถามนางอย่างอ่อนโยน หากเจ้าพร้อม ข้าจะไถ่ตัวเจ้าออกไปจากที่นี่ ลำเจียกได้แต่นั่งนิ่ง นางรับรู้ได้ถึงความหวังดีของเสี่ยหวัง แต่หัวใจของนางในตอนนี้ยังไม่อาจปล่อยวางจากก้านสามีเก่าของนางได้ นางต้องขอใช้เวลาอีกหน่อย แต่ในวันนั้นเอง วันที่นางคิดว่าหัวใจของตนเองเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว ค่ำคืนหนึ่งในโรงคณิกา บุหงารำเพย เสียงระนาดและซออู้บรรเลงคลอแวว นางกำลังนั่งอยู่ในห้องของตน จมอยู่กับความคิดของตนเอง แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ลำเจียก ลำเจียก จำพี่ได้หรือไม่ เปิดประตูให้พี่เถิด เสียงทุ้มแหบพร่าที่นางนั้นจำได้ขึ้นใจ นางรีบลุกขึ้น ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นั่นพี่การ พี่ พี่กลับมาแล้วสินะ พี่กลับมาไถ่ตัวข้าแล้วหรือ นางรีบเปิดประตูออก และทันทีที่เห็นร่างของก้าน นางก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ร่างของก้านในตอนนี้ซูบผอมลง ใบหน้าบวมช้ำ ปูดบวม เขียวคล้ำ เหมือนกับถูกซ้อมมา เขาดูโทรมและหมดสภาพ แตกต่างจากชายที่ยืนเคียงข้างคนึง ในวันนั้นโดยสิ้นเชิง พี่ พี่ก้าน นี่มันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะพี่ ลำเจียกร้องถาม รีบพยุงตัวเขาให้เข้ามาในห้อง การซุกหน้าลงกับไหล่ของนาง ร่างกายของเขานั้นสั่นเทา ลำเจียก พี่ พี่ผิดไปแล้ว ลำเจียกชะงักไปชั่วขณะ น้ำเสียงของเขานั้นฟังดูเวทนาเต็มที พี่ พี่เลิกกับคนึงแล้ว นางทรยศพี่ นางเอาเงินพี่ไปเสียจนหมด พี่ถูกเจ้าหนี้ซ้อม เพราะหนี้สินของนาง ลำเจียก เจ้าจะให้อภัยพี่ได้หรือไม่ ดวงตาของลำเจียกเริ่มร้อนเผานางมองใบหน้าของชายที่นางเคยรักสุดหัวใจ แม้จะโทรมลงไปมาก แต่ยังเป็นก้านคนเดิมที่นางเฝ้ารอ พี่ก้าน ข้ายังรักพี่อยู่เสมอนะจ๊ะพี่ นางกระซิบด้วยเสียงสั่น การยิ้มจางๆ ก่อนจะจับมือนางไว้แน่น ลำเจียก พี่มาที่นี่ ไม่เพียงเพื่อขอให้เจ้าให้อภัยพี่เท่านั้น พี่มีเรื่องอยากจะรบกวนเจ้า พี่ต้องการเงินสักก้อน เจ้าจะพอช่วยพี่ได้หรือไม่ พี่ต้องใช้หนี้พวกมัน มิเช่นนั้นมันคงจะฆ่าพี่ ลำเจียกเม้มปากแน่น แม้ในใจจะเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่เมื่อเห็นสภาพของการเช่นนี้ นางก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ มือบางของนางเอื้อมไปหยิบถุงเงินเล็กๆ ที่เก็บสะสมมานาน นางสั่นเล็กน้อย ขณะวางมันลงบนมือของก้าน พี่จ๊ะ พี่เอาไปเถิดนะจ๊ะพี่ นางเอ่ยด้วยเสียงเบา ถ้ามันจะช่วยให้พี่ปลอดภัย ข้าก็ยอมหาให้จ้ะพี่ การมองเงินในมือ ดวงตาเปล่งประกาย เขานั้นจับมือนางแน่น พี่ขอบใจเจ้ามาก หากพี่มีเงินมากพอ พี่จะมาไถ่ตัวเจ้า พี่จะไม่ลืมบุญคุณของเจ้าเลยนะลำเจียก ทันทีที่ก้านพูดจบ เขาก็รีบลุกขึ้น เดินออกไปจากห้องในทันที ปล่อยให้ลำเจียกยืนอยู่ที่เดิม ใจของนางนั้นเอ่อท่วมด้วยความรู้สึกมากมาย การเดินไปตามตรอกแคบๆ เมื่อมาถึงที่บ้านไม้หลังหนึ่ง ซึ่งภายในเรือนนั้นมีคนึงเมียของเขานั้นกำลังนั่งเอกเขนกจิบชาอย่างสบายใจ การเดินเข้าไปก่อนจะโยนถุงเงินลงตรงหน้านาง นี่เงินของเจ้า คนึงเลิกคิ้วก่อนจะหยิบถุงเงินขึ้นมา เปิดดูแล้วแสยะยิ้ม โธ่เอ้ยนางนี่นี่มันโง่จริงๆเลยนะจ๊ะพี่ก้านนางลำเจียกมันยังเชื่อพี่จริงๆเหรอจ๊ะ ก็นางน่ะรักข้า การตอบด้วยเสียงเรียบ เพียงแค่ข้าพูดดีๆ นางก็ยอมให้ข้าทุกอย่างแล้วละ คนึงหัวเราะเสียงใส แม่น่าสมเพชนางยิ่งนักนะจ๊ะหญิงโง่แห่งบุหงารำเพย การไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่มองดูคนึงอย่างเงียบๆ แต่ในแววตาของเขานั้นมีบางอย่างที่อยากจะเข้าใจ ค่ำคืนในโรงคณิกาบุหงารำเพยช่างเงียบเหงาอย่างน่าประหลาดใจ แม้เสียงดนตรีจะยังดังแว่ว และแขกเหรื่อยังคงสรวนเฮฮาอยู่ด้านล่าง แต่สำหรับลำเจียกแล้วทุกอย่างกลับดูเงียบงันไร้ชีวิตชีวา นางนั่งอยู่ในห้องของตน ดวงตาเหม่อลอย ผ้าแพรสีแดงพริ้วไหวไปตามสายลม แต่แล้ว ลำเจียก ได้ยินพี่หรือไม่ เปิดประตูให้พี่หน่อยเถิด เสียงทุ้มต่ำของก้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เขามาหานางด้วยเหตุผลเดิมๆ ลำเจียกกำมือแน่นก่อนจะลุกขึ้นเปิดประตู และเป็นเช่นทุกครั้ง การยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความว้าวอน แต่วันนี้ลำเจียกไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้ว ลำเจียก ช่วยพี่อีกสักครั้งเถิดนะลำเจียก การพูดด้วยเสียงอ่อน ในตาแฝงไปด้วยความว้าวอน ลำเจียกได้แต่เม้มปาก หัวใจของนางยังเจ็บปวด แต่เพราะความเจ็บปวดที่มากเกินไปนั่นเอง นางจึงเริ่มชินชากับมันเสียแล้ว ครั้งสุดท้ายอย่างนั้นหรือจ๊ะพี่ นางเอ่ยด้วยเสียงเรียบ ก่อนที่จะเดินไปหยิบถุงเงินเหมือนเช่นเคย แต่ในขณะที่มือบางกำลังจะยื่นเงินให้กับก้าน ลำเจียก เสียงทุ้มของเสี่ยหวังดังขึ้นขัดจังหวะเสียก่อน ลำเจียกสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะหันไปมอง เห็นร่างของเสี่ยหวังยืนอยู่ที่หน้าห้อง สีหน้าของเขานั้นเคร่งขรึมและเย็นชาราวกับรู้ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เสี่ยหวัง ท่านมาทำไมหรือเจ้าคะ ข้าก็มาช่วยให้เอ็งหลุดพ้นจากวงจรโง่งมนี้เสียที เสี่ยหวังประกาศเสียงดังก่อนจะหันไปมองก้านด้วยแววตาเหยียดหยัน นี่เอ็งคิดว่าข้าไม่รู้หรืออย่างไร ทุกครั้งที่เอ็งมาที่นี่ เอ็งก็มาหลอกเอาเงินจากนางลำเจียกไปให้นางคนึง เมียใหม่ของเอ็ง สิ้นคำพูดนั้นลำเจียกเบิกตากว้าง หัวใจของนางนั้นเหมือนถูกฟาดด้วยค้อนใหญ่ การหน้าชาไปชั่วขณะ แต่เพียงไม่นานเขาก็แค่นหัวเราะออกมา แล้วจะเป็นอย่างไร เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้ตื่นเต้น ข้ามิเคยสัญญาว่าจะเลิกกับนางนี่ เจ้าก็คิดไปเองทั้งนั้นนั่นแหละ เสียงหัวเราะของก้านยังคงดังอยู่ในหูของลำเจียก ราวกับเสียงตอกย้ำความเขลาของเขานั่นเอง นางกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เจ้าจักยังให้เงินมันอีกหรือไม่ ลำเจียก เสี่ยหวังถามด้วยเสียงเย็น ลำเจียกนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆคคลายมือออก ถุงเงินร่วงหล่นลงสู่พื้น นางเงยหน้าขึ้นสบตากับก้าน น้ำตาของนางนั้นเหือดไปหมดเสียแล้ว ข้าเข้าใจแล้วล่ะ พี่ก้าน พี่ไม่ใช่สามีของข้าอีกต่อไปแล้วจริงๆ คำพูดของนางเต็มไปด้วยความแน่วแน่ นางหันไปมองเสี่ยหวังก่อนจะคุกเข่าลงอย่างสง่างาม เสี่ยหวัง หากท่านยังมิเปลี่ยนใจ ข้าขอให้ท่านไถ่ตัวข้าเสียเถิด เสี่ยหวังมองดวงตาของลำเจียกอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่จะพยักหน้า ข้าจักไถ่ตัวเจ้า และข้าสัญญาว่าข้าจักมิมีวันให้เจ้าต้องเผชิญใจกับความทุกข์เช่นนี้ การที่ยืนฟังอยู่นานในที่สุดก็ระเบิดอารมณ์ออกมา แม่นางแพทย์สยา เจ้ากล้าหันไปซบไอ้แก่คนนี้ต่อหน้าข้าอย่างนั้นหรือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ละจ๊ะพี่ก้าน พี่ต่างหากที่หักหลังข้ามาโดยตลอด การกำลังจะพุ่งเข้ามาหมายจะทำร้ายลำเจียก แต่ไม่ทันที่เขานั้นจะได้แตะต้องนาง เสี่ยหวังก็พยักหน้าให้ลูกน้องสองคนที่ยืนอยู่หน้าประตูลากการออกไป สิ้นคำสั่ง ลูกน้องสองคนของเสี่ยหวังก็กรูกันเข้ามากระชากตัวของการ การได้แต่ดิ้นพล่านก้นด่าอย่างไม่หยุดหย่อน ลำเจียก เอ็งฟังคำข้าไว้เลย เอ็งจะต้องเสียใจเป็นแน่ เอ็งไม่มีวันมีความสุขกับไอ้แกนั่นหรอก แต่ลำเจียกกลับยืนมองเขาอย่างเฉยชา ไม่มีน้ำตา ไม่มีความลังเลอีกต่อไป ลูกน้องของเสี่ยหวัง ลากร่างของการออกไปจากห้อง เสียงตะโกนของการค่อยๆห่างหายออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเงียบไปในที่สุด โรงคณิกาบุหงารำเพยกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ลำเจียกได้แต่ยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนภาระอันหนักอึ้งถูกปลดออกจากบ่าของตน นางหันไปมองเสี่ยหวัง ดวงตาของนางยังคงสั่นไหว เสี่ยหวังได้แต่ยิ้มบางๆ ก่อนที่จะยื่นมือให้นาง คืนนี้บุหงาแห่งราตรีจะร่วงโรย แต่รุ่งเช้านางจะผลิบานขึ้นใหม่อีกครั้ง ในฐานะหญิงที่เข้มแข็งกว่าเดิม